ระวังตัวนะเจอรี่ เอ้าแล้วเราเดินออกมารอตรงนี้ เจอรี่โอ้งัดงัดงัด คุณย่า เจอรี่โดนเอาตัวเข้าไปแล้ว เราลองไปหาไอ้เนี่ย Grandma Visit เฮ้ยนี่ป่ะอาจจะเป็นแบบผีขอดูก่อนขอดูก่อนนะเล่นได้กี่คนเล่นได้เฮ้ยเยอะอยู่ทุกคนเยอะอยู่เยอะอยู่ไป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 แบบนี้ได้แบบนี้เอ้ยเราเล่นแบบนี้กันมาเร็ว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 เราจะยืนรออยู่อย่างนี้เราจะยืนโยกรอออกมาเต้นอ่ะออกมาเต้นใครที่เป็นสาวกเดียวกับเรานะเราสามารถเต้นเพื่อบอกสัญญาณได้เราจะได้รู้ว่าคนเรามาเยอะแล้วตอนนี้น่าจะครบแล้วหรือเปล่านะคนมากันเต็มเลยนี่ไงรถเราออกแล้ว คนอื่นตามมาได้นะคนอื่นขึ้นคันอื่นตามมาได้นะเราอาจจะอยู่คนละห้องกันแต่เรานั้นเชื่อมถึงกันแน่นอนไม่ต้องห่วงเราโหลดกันมาแล้วนี่ไงคุณย่าสวัสดีครับ เอาล่ะพวกเธอฉันดีใจนะที่พวกเธอมาถึงที่นี่ได้นะมาถึงบ้านของคุณย่าของฉัน โอ้ก็ช่างเป็นช่างยินดีที่เจอพวกเธอ เดี๋ยวเพื่อจะจัดการทุกอย่างเสร็จเองนะเพื่องานปาร์ตี้ของฉันออกมาเจอรี่กันมาก็ต้องทำอะไรให้เสร็จอีกสักนิดหน่อยนะแต่ว่าเดินเล่นได้ตามสบายเลยโอ้ไม่ใช่แบบคุณยายโอ้ฉันต้องทำอะไรอีกนิดหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้เดินเล่นได้ตามสบายเลยนะหลานๆนะ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจบ้านของยายแต่ต้อนรับทุกคนแต่ทำไมหน้ายายดูน่ากลัวจังเลย เข้ามาแล้ว เอาล่ะแล้วพวกนายว่ายังไงบ้างล่ะอ๋อเขาชื่อเจอรี่นี่หว่าโอ้มันดูสุดยอดไปเลยนี่คือปาร์ตี้อ่ะมันก็ดูจริงๆก็ดูสุดยอดแหละนะปกติอยู่ประเทศไทยเขาก็ไปจัดปาร์ตี้โอ้มันมีสีสันเต็มไปหมดเลยฉันชอบมาก ขอบคุณนะเดินเดินดูรอบๆตามสบายเลยฉันจะทำอะไรต่ออีกสักหน่อยแล้วคุณย่าว่าไง คุณย่า ทำอะไรครับ แม่แต่คุณย่าดูไม่น่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นนี่คืออะไรเขาบอกให้เราแตะ แตะ แล้ว ทุกคนดูสิว่าฉันเจออะไรกล่องใช่ไหมกล่องแห่งความลับ อะไรเหรอ เจออะไรนายเจออะไรนะฮะ ไม่แน่ใจบางทีมันอาจจะเป็นกล่องของขวัญก็ได้มั้ง ถ้าเกิดมันเป็นกล่องของขวัญแล้วก็ทำไมมันถึงถูกล็อกล่ะ อยู่ก็เนออยู่ก็เนอ เราจะต้องเงียบมากนะก่อนที่พวกเขาจะได้ยินเราอ๋อแต่ ทุกอย่างโอเคไหมเจอรี่ยืนอยู่นู่นอ่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นปาร์ตี้ที่ดีมากเลยโอเคไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล โอเค คุณย่าเพิ่งทำเบอร์เกอร์ homemade ของเธอเสร็จนะไปกินกันเถอะโอ้น่าฟังดูน่าอร่อยมากเลยนะ งั้นเราก็ไปกินกันเถอะโอเคไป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 เอานั่งเลยไหน ไหนเบอร์เกอร์นี่ไงเบอร์เกอร์ นำน้ำนำแล้วนำน้ำนำโอ้นี่มัน Amazing ไปเลย นำน้ำนำ ฉันรู้ใช่ไหมทุกอย่างดูอร่อยไปหมดเลยน่ะมันไม่ใช่ทุกอย่างมันอร่อยไปหมดเลย โอ้ ขอบคุณมากนะหลานๆย่าดีใจนะที่ทุกคนชอบอ่ะเพราะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเป็นไร โอ้พระเจ้านายเป็นอะไรไหมน่ะ เพื่อนเป็นไร โอ้ที่รักเธอแพ้อะไรหรือเปล่า ผมแพ้ถั่วผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในช็อกโกแลตชิพ โอ้หลานได้เอายาฉุกเฉินมาบ้างหรือเปล่าเอามาครับผมอยู่ในกระเป๋า เอาเลยหยิบมาเอามากุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจกระเป๋าท่านอยู่ไหน เราต้องไปหากระเป๋าให้เพื่อนเหรอ หากระเป๋ามีเวลา30 วินี่สีแดงโหเด่นขนาดนี้หาเอาเราเอางำ โอ้ขอบคุณมากเลยนะเธอเจอกระเป๋าของฉันใครเจอไม่มีปัญหาอ๋อโนโนซิริเจอใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา ฉันไม่ต้องการให้เกิดอะไรแย่ๆในงานปาร์ตี้ของฉันฉันรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันไปไหนก็ตามกับเพื่อนฉันมักจะมีปัญหาตลอดเลย เอาล่ะแต่ก่อนที่ปาร์ตี้จะเริ่มนะยายฟังแปลไม่ทันอะไรสักอย่างเลยโอ้ฟังดูดีนะยายพูดไม่รู้ว่าแปลไม่ทัน โอ้ไม่ต้องห่วงนะคุณแม่ไม่ใช่ไม่ต้องห่วงนะคุณยายเดี๋ยวเราจะช่วยนะทำความสะอาด ไม่ต้องห่วงว่าเราทุกคนช่วยกันแน่นอนโอ้ขอบคุณมากเลยนะหลานของยายทุกคนพวกเธอทุกคนใจดีมากเลยนะมาเราเก็บกวาดขยะนะเราที่เก็บเก็บขยะในการคลิก ไหนขยะวะเนี่ยเหรอ นี่คือขยะนี่มันจานไม่ใช่เหรอเก็บ ให้หมดทุกคนเก็บขยะให้หมดมีขนมปังด้วยอันนี้ขโมยได้ไหม นี่คือ ทำอะไรอ่ะ อันนี้อ๋อดีมากเลยทุกคนขอบคุณที่ช่วยฉันทำความสะอาดนะคุณย่าจะต้องดีใจมากแน่ๆเลยตอนที่เธอกลับมาน่ะอ๋อ ยังไงก็ตามนะพวกเรานั่งดูทีวีไปพลางกันก่อนไหมใช่นั่นฟังดูเยี่ยมไปเลยนะ ยำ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  นี่อ๋อเรานั่งดูทีวีกันใช่ไหม นายเกนเดี๋ยวทำอาหาร กลับมาแล้วโอเค
Oh my golly gosh goodness.
โอ้
That aquarium looks so amazing and full of wacky events. I wish I could go in there.
โห
Hi, my name is Susan. Of course you can go into the aquarium, it's completely free.
โอเค เขาจะไปที่อควาเรียมกันอ่ะ คนนี้ชื่อซูซานแล้วเนี่ย
Did somebody say free?
มีใครพูดว่า ฟรีหรือเปล่าอ๋อ
Completely free. You can feed fishes, find secrets, see amazing creatures and so much more.
อควาเรียมเข้าฟรี ให้ อาหารปลาโอ้ โห
Holy cow, that sounds amazing.
โอ้พระเจ้าเราฟังดูยอด
I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there.
เยี่ยมไปเลยนะ อ๋อฉันหวังว่าจะมีอะไรจะฆ่าฉันในนั้นน่ะ
Right?
Aquarium Story โอ้มันดูน่าขนลุกดีนะน่าขนลุกแล้ววะ ภาพระดับ 4K 4K เมื่อกี้ฉันให้เลย16ฉันให้16นะไม่ใช่ 16K นะ16 บิต โอเคโอเคเราสามารถทำได้เขาทำอะไรอ่ะโอเคงั้นไปกันเถอะทำอะไรอ่ะ พวกนายจะทำอะไรกันฉันยังไม่รู้เลย อันนี้ อ๋ออย่างน้อยเราควรจะรอคุณย่าของเจอรี่กลับมาถึงบ้านกันหรือเปล่าเธอน่าจะถึงบ้านได้ไม่ช้าแล้วแหละมันน่าจะโอเคนะ สรุปจะทำอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะแบบผีครับสคูลเลเจน โอ้โหจะไปเล่นผีสิงจะไปเล่นอะไรผีสิงกันข้างบนเหรอ บอกให้เรามาข้างบนกับเจอรี่โอ้ทำไม คุณย่าหน้าตาน่ารักจัง อันนี้อะไรอ่ะ โว้เจอรี่ทำไมห้องเธอมันถึงเจ๋งขนาดนี้เนี่ย ฉันเห็นด้วยเลยมันมีของเต็มไปหมดเลยเนี่ยใช่ห้องเราไม่ขนาดนี้เลย เอาละอ๋อถ้าเกิดคนไหนต้องการแล้วก็นะพวกเราสามารถนั่งเล่นกันในห้องนี้ก่อนตามที่ทำไมต้องการเลยใช่นั่นฟังดูน่าสนุกดีนะก็คือจะอยู่ตรงนี้กันให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยถ้าเกิดเพื่อนห้องใหญ่ขนาดนี้บอกเราเล่นรอบๆในห้องเจอรี่นี่กังหันลม มันทำไมมันต้องทำมันอันใหญ่ขนาดนี้กังหันลมอ่ะมีคนติดบั๊กให้มีอันนั้นด้วยมีแบบนั้นได้กีตาร์ไฟฟ้า ตัวแนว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 ได้ไหมไม่ได้เหรอ นี่โคมไฟเปิดปิด <laughs> ทำไปทำไมก็ไม่รู้ ไอ้ตะกร้าผ้า โอเคทุกคนฉันเหนื่อยแล้วแล้วพวกนายล่ะ เจอรี่เหนื่อยแล้วใช่ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน เจอรี่เขาเหนื่อยแล้วเราก็เหนื่อย คุณย่าของนายกลับมาถึงบ้านหรือยังเนี่ย ฉันไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าเราเล่นไปมากเท่าไหร่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงเธอก็ได้ตอนที่เธอกลับมาใช่ อาจจะเป็นไปได้นะ โอเคโอเคแล้วฉันคิด อ๋อคือตั้งเวลาไว้แล้วถ้าเกิดคุณยายกลับมาเฮ้ยคุณยายกลับมาเราจะต้องรู้ใช่ไหมน่าทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลย เอาล่ะฝันดีนะพวกนายทุกคนเอาได้เวลานอนแล้วเหรอฝันดีเจอรี่ โอเคโอเคงั้นเราก็คงอยู่ที่เตียงนี้นอนได้ไหมนอนได้ไหม นอนไม่ได้เยอะ นอนก่อนนอนก่อนนี่ไงเราอยู่เตียงนี้ พวกนายได้ยินเสียงอะไรไหมอะเสียงอะไร ฟ้าผ่าไงแต่ฟ้าผ่าเฉยเปล่า นายคิดไปเองนะนายคิดไปเองโอ้นั่นนายไงอีกแล้วเสียงกระจกแตก ไม่นะมีคนกำลังจะบุกเข้ามาในบ้านหลังนี้ทุกอย่างโอเคไหม มีเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ข้างล่างนั่นฉันคิดนะ ฉันค่อนข้างมั่นใจนะว่าคุณย่ากลับมาแล้ว เราควรจะไปเช็คหน่อยมานะเผื่อไว้ก่อนนะเสียงกระจกแตกขนาดนั้นคุณย่าจะกลับมาจริงเหรอใช่บางทีเธออาจจะต้องการให้เราช่วยนะ บางทีน่าอาจจะไม่ใช่คุณย่า เอาเราไปกันเถอะโอเคโอเคว่าเราทุกคนต้องไปดูตั้งแต่ละคุณย่าเขาเป็นยังไง ไปลุกไปดู ฉันยังไม่พร้อมจะออกไปจากที่นี่ฉันสัมผัสได้ข้างล่างนั้นมันมีอะไรบางอย่างมันมีอะไรบางอย่างที่จะกระชากกระซวกพวกเราออกไป เขาจะทำร้ายพวกเราแน่ๆเห็นไหมพวกนายน่ะกังวลไปเองไปกลับไปข้างบนแล้วไปนอนกันต่อเถอะโอเคไปกังวลไปเอง ฉันคิดว่าคุณย่าเขาอาจจะละเมอเดินนายหมายความว่ายังไงอ่ะ ดูที่บันไดสิเธอกำลังเดินลงมา อะไหนวะ บางทีเราอาจจะซ่อนนะมันคงจะแย่ถ้าเกิดเราปลุกคนที่หลับอยู่ให้ตื่นอ่ะอ๋อ อย่าทำคุณย่าตื่น นายทำอะไรน่ะกลับมา อะไรคุณย่าไม่เห็นเป็นไรเลยคือเราแค่ซ่อนจากคุณย่าก็พอใช่ไหมนี่คือซ่อนแล้วเหรอไม่ต้องห่วงฉันก็จะพาเธอกลับไปที่เตียงของเธอนะเอ้ยจะพาคุณย่ากลับไปที่เตียงของเธอเฉย อุ้ยในขณะที่คุณย่าตามล่าคุณ โอ้คุณย่าฉลาดมากคุณย่าวิ่งติดตู้ <laughs> คุณย่าวิ่งติดทีวีเฮ้ยคุณย่าใจเย็นครับคุณย่า คุณย่าได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยคุณย่าเคยเล่นวิ่งไล่จับไหมครับฮะ วิ่งหนังอินเดียวิ่งเป็นวงกลมมันรอบโต๊ะเคาน์เตอร์นี่ก็ได้นะ คุณย่านี่คือเขาที่เขาละเมออย่างไงนะฮะอ๋อโดนหวดโดนหวดด้วย เจ้าพวกเด็กดื้อพวกนี้ใครสั่งใครสอนดึกดื่นทำไมไม่ยอมนอนกันนะฮะ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมเจอรี่ว่าอย่านอนดึกถ้าเกิดเธอนอนดึกเธอจะต้องโดนทำโทษอย่างนี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันไม่รู้แต่เมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลย โอ้ย ใช่ฉันก็ไม่เคยเห็นเธอทำแบบนั้นมาก่อนเหมือนกันนะคือปกติที่เธอคืออะไรว่าปกติจะย่อลงมาทุกครั้งเลยเหรอ บางทีเธอจะอาจจะกลับเข้าไปในห้องของเอ้ยคุณย่าอาจจะกลับไปในห้องของเธอแล้วก็ได้ คุณย่ากลับไปแล้วจริงเหรอเมื่อกี้เราเห็นเขาวาร์ปไปเลยแล้วนี่นะแมวแมว น้องแมวน่ารักง่วงนอนเฉยๆไม่มีอะไร แล้วถ้าเกิดเธอทำอย่างนั้นอีกล่ะ จะทำยังไงเรากลัวจังเลยคุณย่าจะเซ็ตหย่อเรา ฉันรู้ว่าคุณย่าน่ะมีแผ่นไม้ซ่อนอยู่ข้างล่างนะเราไปหากันเถอะเอานั้นก็ไปหากันเลยไปไปไป เราจะเอาแผ่นไม้มาทำอะไรอ่ะ จะมาตอกปิดประตูไม่ให้คุณย่าเข้ามา ทำไมโหดขนาดนั้นตามเจอรี่ไปเร็วตามเจอรี่ไป โอ้โหเขาไม่ให้เราโดดข้ามด้วยไหม ไปแผ่นไม้ นี่ไงนี่ไงแผ่นไม้เอาไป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  ได้แล้วได้แล้วได้แผ่นไม้แล้วทุกคน เขาบอกให้เราไปปิดไว้ที่นี่เหรอประตูของคุณย่าใช่นี้ป้าหรือไม่ใช่ ทุกคนมีแผ่นไม้ตรงนี้อีก เราหยิบไปแค่แผ่นเดียวมันมีหลายแผ่นมีหลายแผ่นช่วยกันหาช่วยกันหา ต้องปิดตรงนี้ปิดตรงนี้โปะโปะ โปะหนึ่งแผ่นแล้วโปะหนึ่งแผ่นแล้วทุกคน มันน่าจะต้องใช้อีกหลายแผ่น มีไหมมีตรงนี้อีกอย่างนี้แผ่นที่สองมาแล้วแผ่นที่สองมาแล้ว ทุกคนช่วยกันปิดเร็วอย่าให้คุณย่าออกมานะ ถ้าคุณย่าออกมาเราก็พวกเราโดนตีตูดไล่แน่ คุณย่าไม่ชอบให้เราออกมาเดินเล่นตอนดึกๆพอละมั้งครบหรือเปล่า1 2 3 4ใช่ไหมมีทั้งหมด4แผ่น น่าจะปลอดภัยแล้ว เจอรี่เขาเดินกับพ่อของเขาละ ฉันไม่รู้พวกนายรู้สึกยังไงนะแต่ฉันรู้สึกขนลุกไปแล้วเนี่ยขอโทษทีนะพวกนายฉันไม่ได้อยากให้ใครเจ็บตัวหรือว่ากลัว ไม่เป็นไรบางทีเราอาจหาทางหนีได้สรุปน่าใช่คุณยายเลยเอ๊ะสรุปน่าใช่คุณย่าเราไหมนะ ยังไงล่ะเราจะหนีไปยังไง บางทีเราอาจจะเดินออกประตูหน้าไปเลยก็ได้เป็นความคิดที่ดีนะ โอ้ใช่ทำไมเราถึงไม่คิดถึงเรื่องนั้นกันนะ เอาล่ะเราอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะทำไมล่ะ ทำไมถึงทำไม่ได้ อ๋อคุณย่าน่ะจะเปิดไอ้สัญญาณกันโจรไว้ตลอดเวลาถ้าเกิดเราเปิดประตูไปแล้วก็มันจะร้องแน่ๆแล้วนายไม่รู้วิธีที่จะปิดไว้อย่างนั้นเหรอ ไม่เธอไม่เคยบอกรหัสให้กับใครเลย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ต้องออกโดยที่ให้คุณย่าไม่รู้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วว่าเกี่ยวกับ black box กล่องสีดำกล่องสีดำอะไรอ่ะ อ๋อไอ้เจ้ากล่องนั้นน่ะเหรอ ถ้าเกิดเราหากุญแจเปิดได้บางทีเราอาจจะรู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนั้นอ๋อ บางทีมันอาจจะมีกุญแจอีกดอกหนึ่งอยู่นั้นก็ได้ทำให้เราเปิดชั้นใต้ดินและหนีไปได้ใช่อ๋อเราต้องหาทางเปิดกล่องนั้น อ๋อบางทีมันอาจจะมีทางออกอื่นที่จะไม่ทำให้สัญญาณเตือนภัยดังอะนะนั่นมันก็อาจจะได้ผล เอาล่ะตอนนี้ทุกสิ่งที่เราต้องทำก็คือหากุญแจแต่ว่ามันอยู่ไหนกันล่ะ นั่นสิกุญแจอยู่ที่ไหนพวกเราทุกคนจะ ทำไมกระจกแตก โอ้แล้วมันเสียงอะไรอ่ะ คือมีคนทำกระจกแตก2รอบแล้วนะ ฉันคิดว่าคุณย่าของฉันตื่นอยู่แล้วนี่คุณย่าจะตื่นยังไงนะฮะบอกฉันทีแล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีอ่ะ คุณย่าแกตื่นเสียงดังมากเลยนะคุณย่าแกตื่นที อะไรอ่ะโอ้ไม่นะพวกเราจะทำยังไงกันดีเมื่อกี้ย่าเขาตะโกนเจอรี่ใช่ไหม โอ้เหมือนคุณย่าจะโกรธฉันแล้วเนี่ยเธอจะไม่เป็นไรหรอกนะเธอจะต้องโอเคคุณย่าใช่ไหม โอเคอย่างน้อยทางนี้พวกเราก็ปลอดภัยกว่านะเราจะทำอะไรอ่ะโอเคฉันจะเปิดประตูให้เธอนะแล้ว เราจะต้องเสียใจไม่เจอรี่จะเปิดฮะ เจอรี่จะเปิดประตูให้เขาเข้ามาทำไมเจอรี่ เอาไปไหน ไม่ต้องห่วงนะพวกนายแค่ไปซ่อนในตู้หรือว่าอะไรก็ได้อะไรก็จะเกิดขึ้นก็ได้ระวังตัวนะเจอรี่เอ้าแล้วเราเดินออกมารอตรงนี้ เจอรี่โอ้งัดงัดงัด คุณย่า เจอรี่โดนเอาตัวเข้าไปแล้วโอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นมันเอาเขาตัวเจอรี่เข้าไปแล้ว ทุกคน ฉันไม่รู้ยังไงแต่ฉันคิดว่าเราควรจะพยายามเปิดประตูอีกครั้งหรือเปล่าไม่คุณย่าดุดันไม่เกรงใจใครเลยแต่เราจะต้องรู้นะว่าเจอรี่โอเคหรือเปล่าเพราะเราไปกันเถอะนะพวกเราไปกันก่อนตอนนี้ขอแค่ไปก่อนก็พอเจอรี่ไม่รอดแล้ว เขาบอกให้เราหาทางเข้าห้องคุณย่าฮะ เปิดประตูเข้าไปได้ไหม ทุกคนห้องมันว่างเปล่าเอาคุณย่าหายไปไหน แล้วมันเป็นไปได้ยังไงกันอะประตูนี้แน่ๆเลยใช่ไหม แล้วเพิ่งจะเห็นคุณย่าเอาตัวเจอรี่เข้าไปในห้องนี้เมื่อกี้เองนะ ดีมันไม่ดีแล้ว ได้ค่ะยินดีต้อนรับครับนะฉันไม่ได้มาที่นี่นะฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ นี่ไงเอากูนี่ไงกุญแจ ทุกคนฉันเจอกุญแจแล้วไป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 เอากุญแจไปแล้วเอากุญแจไปเร็ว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  มาที่มาอาจจะเป็นกุญแจเพื่อกล่องสีดำนั้นแน่ๆเลยไปไปไปกันเถอะทุกคนไปดูกัน เรียบร้อยเรียบร้อยได้กุญแจแล้วความลับคุณยายการจะถูกไขออกมา เราต้องทำมันให้เร็วด้วยนะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ โอ้เปิดเปิดเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว ข้างในนี้ไม่อะไรเปิดเปิดสิคนมีกุญแจนั่นแหละเปิดเปิด มีกุญเอามีกุญแจในกุญแจฉันว่าแล้วกุญแจจริงๆด้วยมีกุญแจอยู่ในกองต่อ โอ้พระเจ้านั่นอาจจะเป็นกุญแจสำหรับการเปิดห้องใต้ดินก็ได้ทุกคนเอากุญแจมาเราจะต้องเปิดห้องใต้ดิน ใครถือเปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็วเปิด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  นั่นแหละไปต่อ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  ดูขนลุกเป็นบ้าเลยไม่อยากลงไปเลยอ่ะ เราไม่อยากฉันไม่อยากลงไปเลยอะเธอ ฉันอยู่บนนี้ได้ไหม ฮะ บังคับเข้าด้วย โอ้โหอยากใจแต่โบสมันไม่สะอาดเลยอะเอาเจอรี่ช่วย เราช่วยปลดเชือกเร็วโอเคปลดแล้ว นายโอเคไหมเจอรี่นายโอเคหรือเปล่าตอบสิตอบนายยังยิ้มอยู่โอเคใช่ไหม ใช่ฉันโอเคดูไอ้ฉันโอเคดีทุกอย่างมันเกิดเร็วมากฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นฉันดีใจนะที่นายปลอดภัยน่ะนายเคยลงมาข้างล่างนี้หรือเปล่า ไม่คุณย่าปกติจะล็อกประตูบานนี้ไว้แล้วพวกเธอเปิดประตูบานนี้ได้ยังไงเนี่ย เราเจอกุญแจที่กล่องดำมานะเป็นกุญแจมาชั้นใต้ดินคุณย่ายังอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่เห็นเธอแล้วโอ้คุณย่า แล้วถ้างั้นเราแค่พยายามหนีไปก่อนแล้วกันนะตอนที่เธอจะเจอพวกเราน่ะ ฉันไม่รู้เลยซ้ำว่านี่เป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่าอ่ะทำไมล่ะ ทำไมเราจะไม่หนีไปแล้วต้องหนีแล้วจุดๆเนี้ย แต่หลังจากที่นายเห็นสิ่งที่เธอทำลงไปน่ะนายคิดว่ายังไงเราจะอยู่ต่อหรือไง ไม่ต้องพูดถึงเลยนายก็อยากจะออกเหมือนกันนั่นแหละ ใช่เราทำให้เธอโกรธแล้วฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันทำให้มันแย่เข้าไปอีกเป็นความผิดของฉันเองเธอโจมตีพวกเราเมื่อเธอนอนหลับ นะ เอาล่ะฉันจะให้พวกนายฉันเป็นคนไปงัดแผ่นไม้นั้นออกแล้วฉันก็เป็นคนลากออกมาฉันไม่รู้ฉันไม่อยากให้อะไรที่แย่กว่านี้เกิดขึ้นอีกแล้ว ฉันไม่คิดว่าการออกไปจากที่นี่น่ะจะเป็นไอเดียที่ดีนะสรุปคุณย่าคือเขาละเมอแล้วเขาโจมตีเราเหรอนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมยังไงต่อทีนี้ เราจะ stay or go stay or go อ่ะ เรา go เราจะ go ก่อนแล้วกันนะฉันจะไปอยู่ต่อแล้วที่นี่เจอรี่ไม่ต้องกังวลมากนะมันไม่คุ้มค่านะที่ได้อยู่ต่อ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณย่าของเธอน่ะทำอะไรได้ เธอแข็งแกร่งมากฉันรู้สึกได้ว่าฉันได้ยินเสียงเธอในหัวของฉันเลยล่ะพวกเรากลับไปข้างบนกันเถอะนะแกนไอ้คุณย่าเขาน่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเราไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากไปกับพวกนายนะเจอรี่นายโอเคหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่สามารถควบคุมบางอย่างที่ฉันจะพูดออกมาได้ครับมันเป็นโรคอันนั้นเหรอ พวกเราไปจากที่นี่ก่อนเถอะเขาเป็นโรคอันนั้นเหรอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เอาล่ะเร็วเข้านะพวกเราหากุญแจนะเราจะได้เปิดประตูบานนี้ได้บานสีเขียวนะใช่ไหม <laughs> ขอให้โชคดีล่ะ เจอรี่ไม่ไปด้วยกันจริงเหรอไม่ฉันจะช่วย เจอรี่ เจอรี่ไปเลยเจอรี่เริ่มสติแตกแล้วเจอรี่ควบคุมตัวเองไม่ได้บอกให้เราหา obby กุญแจของ obby ไหนวะต้องออกไปก่อนหรือเปล่าออกไม่ได้ กุญแจ obby อยู่ไหนอ่ะเขาไม่ได้เราหาข้างบน มันซ่อนอยู่ตามมุมทุกคนช่วยกันหาเร็วช่วยกันหา ฉันจะไปจากที่นี่แล้วฉันไม่อยากอยู่ต่อคุณย่าโหดเป็นบ้าเลย คุณย่ากระชากเจอรี่เข้ามาแล้วก็จับเจอรี่มัดไว้ข้างล่างนี่คุณย่าต้องเป็นสายไอ้นั่นแน่ๆเลยมาโชซิส คุณย่าต้องเป็นสายชอบแบบความรุนแรงคุณย่าชอบแบบชอบโดนมัดมือแล้วก็แบบกดก้นแล้วก็แบบแรงอีกแรงอีก <laughs> ไปหากุญแจเจอแล้วไปต่อไปต่อเปิดกุญแจเราใครได้กุญแจมา โอเคโอ้โห จริงเจอรี่ คุณย่าของนายไม่ธรรมดาแล้วถ้าเกิดใต้บ้านคุณย่านายเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนไปต่อเร็ว โอ้โห ไม่กะให้รอดแล้วอ่ะทีเนี้ยจริงๆนี่มันอะไรกันวะนี้ เห็นด้วย ใครจะสร้างอะไรอย่างนี้ใต้บ้านของตัวเองอ่ะก็คนที่ทำแบบ obby ไง บางทีอาจจะแค่หลอนไปเองใช่ไหมใช่บางทีคุณย่าอาจจะทำให้เราเกิดอาการประสาทหลอนนะจากการกินเบอร์เกอร์เข้าไป พวกเราแค่หลับตาเถอะแล้วก็ลืมตาขึ้นใหม่แล้วหวังว่านี่เป็นแค่ความฝัน ไม่ใช่ความฝันมันคือความจริงไม่มันยังคงอยู่ที่นี่เอาละท่าทางจะต้องลุยต่อเอาละแล้วทีนี้จะทำยังไงกันต่อดีเราก็ต้องลุยต่อไปสิ ไปต่อไปเลยได้ไหม โอ้ หลานคิดว่าหลานจะหนีย่าไปได้ง่ายอย่างนั้นหรือ เจอรี่หลานกล้าดียังไงมาทรมานยายมาทรยศยายนะฮะ ยายคิดว่าหลานจะซื่อสัตย์ต่อยายมากกว่านี้ซะอีกนะ แต่ขอให้โชคดีล่ะกับการเดินทางผ่านไอ้พวกขวากหนามพวกนี้นะ ไม่ต้องห่วงพวกเราทุกคนสามารถทำได้อย่าไปฟังเธอนะแค่ค่อยๆไปใจเย็นๆโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคนไปกันเถอะเจอรี่ควบคุมสติตัวเองไว้เจอรี่ดึงสติตัวเองเข้ามาก่อน40วิ40วิโอ๊ยโอ้มันโดนไปเรื่อยโดนไปเรื่อย มีคนร่วงมีคนไม่รอดแล้ว เราไปต่อโอ้เพื่อนไม่นะ โอเคโอ้โหเจอรี่โอ้โหมีคนเสียชีวิตเต็มเลยเพราะเขาเกิดใหม่ปะคนที่ตายจะเกิดใหม่ปะ ไม่นะเราเสียพรรคพวกไป เพื่อนเพื่อนเราเหลือรอดกันอยู่กี่คนเนี่ยคือทุกคนเขาตายแล้วไม่เกิดใหม่เหรอเพื่อน ทุกคน เราขึ้นไปได้ปะ เราขึ้นไปเลยใช่ไหม เราขึ้นมาแล้วทีนี้แล้วไปไหนต่อ เจอรี่เจอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วทางนี้มีรถผ่านน่าจะปลอดภัยหรือเปล่า นั่นมันยากมากเลยนะน่ะ แต่เราออกมาข้างนอกแล้ว ฉันรู้แต่ดูสิพวกเราหาทางออกเจอแล้ว ขึ้นบันไดมาเลยแล้วไหนเจอรี่อ่ะ เจอรี่ ขึ้นมาเร็วเจอรี่ นั่นแหละ ปลอดภัยแล้วอิสรภาพโอเคแล้วพวกเราได้อิสรภาพแล้วไปได้ยังอ่ะ เอาล่ะฉันรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะพวกเราไปตรงข้ามถนนแล้วเราจะรู้เราจะเจอป้ายแท็กซี่กัน เดี๋ยวก่อนนะพวกนายฉันรู้สึกแปลกๆรู้สึกป่วยเจอรี่เป็นไรเกิดอะไรขึ้น เจอรี่โอ้โห ฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันมันอ่อนแอลงอย่างบอกไม่ถูก แล้วถ้าเกิดคุณย่าทำให้ ยิ่งเราอ่อนแอยิ่งออกจากห่างจากบ้านแล้วยิ่งอ่อนแอขึ้นเรื่อยๆ ฮะ เป็นไปได้เหรอทำยังไงอ่ะฉันไม่รู้สิฉันรู้สึกว่าหัวฉันมันมึนขาฉันรู้สึกอ่อนมากๆเลย บางทีพวกนายอาจจะต้องไปโดยที่ไม่มีฉันนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดฉันจะเป็นแค่ตัวถ่วง ไม่เราจะอยู่ด้วยกันเราจะไม่ทิ้งฉันจะไม่ทิ้งนาย ใช่เราจะไม่ปล่อยให้นายต้องเผชิญหน้ากับคุณย่าคนเดียวหรอกนะ โอ้โห นายจะต้องแข็งแกร่งขึ้นและต้องต่อสู้กับเธอให้ได้ นายสามารถทำได้เจอรี่เราเชื่อมั่นในตัวนายนะโอ้โห โคตรโคตรให้กำลังใจโอเคพวกนายพูดถูกไปกันต่อเถอะตอนนี้เราถึงข้างนอกเขาบอกให้เราไป นำ เขาบอกให้เราไปอีกฟากหนึ่งต้องระวังโดนรถชนด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันคือเขาวงกตใช่ไหมเขาบอกว่าให้เราไปอีกฟากหนึ่งของเขาวงกต โอเคโอเค คุณย่าไม่อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ ซ้ายก่อนแล้วกันใช่ไหมซ้ายหรือขวานี่มันขวานี่หว่าเขาบอกขวาร้ายซะด้วยไม่เชื่อ ทางนี้ วิ่งมัวซั่วไปก่อนเดี๋ยวเราก็คงเจอทางออกเองแหละมั้งหวังว่าคุณย่าจะไม่อยู่ทางนี้นะถ้าเกิดคุณย่าอยู่ทางนี้กรี๊ดแตกแน่ มีหรือเปล่าทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้ได้ เราต้องหาทางออกในเขาวงกตนี้ให้เจอเฉยๆซึ่งอ๋อนี่ทางตัน มีทางอะไรอีกไหมเนี่ยตรงไปก่อนตรงไปก่อน เธออยู่ข้างหลังฉันเอาเจอรี่เจอรี่ยังวิ่งตามเรามาอยู่โอเค ฉันหวังว่าอย่างนั้นนะทำไมเราถึงเหมือนเราวิ่งวนเรากำลังจะวิ่งวนกลับไปทางออกหรือเปล่า อันนั้นเป็นทางตันแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่2คนด้วยอันนี้ทางตันมองไม่ค่อยจะเห็นเลยเว้ย โอ้เราหลงหนักมากอันนี้มันตันแบบเต็ม 100% ละ เจอรี่ยังคงวิ่งตามเราอยู่ทางไหนต่อวันนี้เราวิ่งวนกลับมาทางนี้ก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็นต้นไม้ ฮะอันนี้เป็นทางออกด้วยว่ะ ไม่ใช่โอ้เราทำได้แล้วรอดออกมา โอเค แล้วเพื่อนเราอีกคนน่ะโนโน โอ้ โอ้โหย่าขับย่า เสียงขำน่ากลัวมากเลยอ่ะ ครั้งนี้หลานออกจะรอดไปได้นะแต่ครั้งหน้านะไม่มีแน่นะลูกชายสุดแสนน่ารักเจอรี่ของฉันทำไมถึงอยากจะทิ้งคุณย่าไว้คนเดียว หนูแค่คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดสำหรับหนูหนูไม่อยากจะอยู่อย่างนี้ต่อไปแล้วหนูอยากจะใช้ชีวิตปกติเหมือนกับคนอื่นที่เหมือนคนอื่นที่โรงเรียน โอ้ที่รักนะเดี๋ยวหลานก็จะชินเองนั่นแหละ ปล่อยเขาไปเถอะคุณย่า ถ้าเกิดเขาอยากจะไปเราก็แค่ปล่อยเขาไปนะอย่ารั้งเขาไว้เลยนะคนที่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่คุณย่ารู้ไหม ไม่มีวัน เราควรกลับไปรับเขาไหม ไปเด้ ไม่ฉันเริ่มที่จะเหนื่อยแล้วกับการที่จะต้องต่อกรกับคุณย่า เราไปกันเถอะถ้าเกิดพรุ่งนี้เขาไม่กลับมาโรงเรียนแล้วก็เราก็จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็ค่อย แจ้งตำรวจให้มาใช่ป่ะฉันเห็นด้วย ทิ้งเพื่อน เรียกแท็กซี่แล้วทิ้งเพื่อนเฉยเลย โอ้โหแท็กซี่ service แหมอยู่อังกฤษหรือเปล่าเนี่ยแท็กซี่อย่างนี้ แล้วเราทิ้งเจอรี่ไว้อะ โหดร้าย ทำไมเราถึงทิ้งเจอรี่ไว้ข้างหลังอะ โอ้โห ยินดีด้วยคุณจบแบบ good ending โอ้อันนี้คือ good end เหรอก็คือทิ้งเพื่อน good end ละ โอ้โหมันก็เป็นแบบที่เจ๋งดีอะนะมันก็คือมันทำสวยแต่มันออกจะไม่ค่อยมันออกจะเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันไม่น่ากลัวเท่า obby อะนะคือแบบนี้มันไม่ออกไปทางน่ากลัวมันแค่แบบเป็น obby เฉยๆแต่เป็น obby ที่มีเนื้อเรื่องแต่ว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะน่ากลัวแบบน่ากลัวไม่สุดถ้าเกิดเมื่อกี้มี sticky finger นะบอกเลยตรงไอ้ เขาเรียกอะไรนะเขาวงกตอะเปิดซิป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 แล้ววิ่งทะลุไปถึงทางออกได้เลยอะ